มีคนถามเยอะมากเรื่องมีลูกคือจริงๆตัวมันมีก็อยากมีนะคะแค่ว่าความรักแบบสามีภรรยามันจบลงก็เลยเป็นความรักแบบพี่น้อง ไม่ค่อยมีปัญหาค่ะหนูเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าทุกคนเลยค่ะ คือไม่ได้แบบไม่ได้เลิกกันไม่ดีอะค่ะใช่
คือเราตัดสินใจแยกทางกันในที่นี้คือ หย่าขาดหรือว่าเลิก
จริงๆมีไม่ได้จดทะเบียนสมรสมันมีกับพี่สัวคือแต่งงานคือเรารับพระราชทานศักดิ์ด้วยแต่ว่าก็คือจะมีแบบงานอีเวนต์ด้วยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าที่คุยกันคือเราคุยกันสองคนก่อนทั้งหมดคือคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายให้เป็นเรื่องของคนสองคนนะคะใช่ ก็เคารพการตัดสินใจของคนสองคนค่ะคือจริงๆแล้วหลายคนอยากรู้สาเหตุมากจริงๆมันไม่มีอะไรมากคือจริงๆมันเป็นเรื่องของความรู้สึกกับเวลาค่ะพอเราอยู่มาไปเรื่อยๆบางทีความสัมพันธ์ที่เป็นสามีภรรยาค่ะมันมีความเป็นพี่น้องมากกว่าก็เลยมันก็เลยเป็นตัดสินใจเป็นแบบนี้กันทั้งคู่ค่ะ มีคนถามเยอะมากเรื่องมีลูกคือจริงๆตัวมันมีก็อยากมีนะคะเพราะมันมีเองก็บางคนชอบเด็กตัวมันมีเองก็บางคนชอบเด็กนะคะแล้วก็ตอนนี้เลี้ยงหลานไปก่อนยังไม่มีทายาทค่ะ <laughs> คือสำหรับมันไม่มีมองว่า อย่างความรักอะค่ะของมันมีกับพี่สัวเนี่ยมันจริงๆความรักมันมีได้หลายรูปแบบจริงๆคือเรารักแบบสามีภรรยาแล้วเราก็สามารถรักแบบพี่น้องได้แต่แค่ว่าความรักแบบสามีภรรยามันจบลงก็เลยเป็นความรักแบบพี่น้องซึ่งมันมีเลยมองว่าจริงๆมันมีไม่เคยเสียดายเวลาทั้งหมดเลยที่มีอะค่ะเพราะว่าพี่สัวเป็นคนที่ดีมากๆแล้วครอบครัวเขาเป็นคนที่ดีมากๆ อันนี้เป็นเรื่องอนาคตเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ มันมีเชื่อเสมอว่าถ้าวันหนึ่งเขาใช่ก็คือใช่ ใช่เพราะยังคุยกันทุกวันอยู่ค่ะก็คิดอยู่สักพักเพราะว่าแบบความรู้สึกทั้งคู่ไงมันก็มีความรู้สึกแบบไม่เหมือนเดิมอะมาเป็นปีแล้วอะค่ะก่อนที่จะตัดสินใจก่อนที่จะ6 เดือนที่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
มันเรียกว่าอิ่มตัวหรอ
เหมือนคล้ายๆอิ่มตัวคล้ายๆอะค่ะ
โอ้เรา
อิ่มตัวในฐานะสามีภรรยาค่ะ ใช่ก็ไม่มีลูกด้วยแหละ
ใช่ไหม
แต่ว่าไม่ใช่เหตุผลหลักเหตุผลหลักคือเราสองคนมากกว่าไม่ได้เกี่ยวกับอย่างอื่นเลยถามว่า hurt ไหมก่อนหน้า hurt ค่ะก่อนหน้า hurt
หนักไหมคะ
ก่อนหน้า อะไรนะ
hurt หนักไหม
ก็ไม่ถึงขนาดมากแต่ก็กอดกันร้องไห้นะเพราะว่าแบบก็คุยกันทั้งคู่อะค่ะว่ายังไงต่อดีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทำใจนานไหม
ใช้เวลาประมาณ สักพักใหญ่เหมือนกันค่ะก็ทำใจมาเรื่อยๆ มีคนเข้ามาไหมมีคนเข้ามาค่ะแต่ว่ามันมีคุยปกติมียังไม่ได้คุยแบบยึดติดแบบนั้นเพราะมีรู้สึกว่ามันต้องใช้เวลาค่ะ ยังไม่พร้อมขนาดนั้นคือเปิดใจนะแต่ว่ายังไม่พร้อมที่จะคอมมิตขนาดนั้นค่ะ
เป็นคนในวงการ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ <laughs> มีข้างนอกมาจีบ <laughs> แต่ว่าก็ไม่แต่ว่ายังไม่ได้อะไรค่ะ
ทางฝั่งที่เขา
ก็มีสาวๆชอบอยู่แหละพี่สัว เขาเป็นสเปคสาวไทย ตีตี โอเคมากมี่ก็คุยกับพี่สัวตลอดว่าแบบถ้ามีอะไรต้องบอกมันมีกอดคนแรก
กลายเป็นเพื่อนสนิทไปเลย
<laughs> ใช่ เป็นเพื่อนสนิทไปเลยค่ะใช่ค่ะ
ไม่มีหึง
ไม่ค่ะก่อนหน้าจะเคยหึงสมัยแบบคบกันเนี่ยค่ะตอนนี้ไม่หึงเลย